7 มกราคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราได้ต้นกล้าทุเรียนมา 3 ต้นที่เราไปได้มาจากตลาดนะครับ เราเอามาเพื่อที่จะทำการปลูกซ่อมนะครับ สำหรับต้นทุเรียนที่ได้มานี้ก็จะอายุไม่เกิน 1 ปีนะครับ เราก็ไปคัดเลือกมา ทุเรียนต้นทุเรียนที่เราได้มานี่อาจจะดูไม่สวยเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศหนาวฤดูหนาวนะครับ เราก็คัดเลือกต้นที่คิดว่าดีที่สุดนั้นมาเพื่อที่จะอนุบาลไว้ก่อน ทีนี้ก่อนที่เราจะดำเนินการเอาทุเรียนเหล่านี้ปลูก ซึ่งเราตั้งเป้าว่าเราจะปลูกประมาณสัก 20 วันข้างหน้า แต่ก่อนที่จะถึงช่วง 20 วันข้างหน้าที่เราจะปลูกนั้น เราจะอนุบาลไว้ก่อน ขั้นตอนในการอนุบาลนะครับ ก็จะมีสิ่งต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกมาดูใกล้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น จุลินทรีย์ผงนะครับ ซึ่งจะเป็นชีวภัณฑ์ทางการเกษตรที่มีประโยชน์ เราจะเอาจุลินทรีย์ผงนี่มาใส่ตามเบ้าของเขาก่อนนะครับ ใส่แบบนี้นะครับมาดูเลยนะครับ วิธีการใส่ นี่ครับ เราก็จะใส่โรยๆไปแบบนี้นะครับ ต้นหนึ่งก็ใส่ไม่เยอะประมาณสักครึ่งกำนะครับ เราจะใส่ไปเรื่อยๆนะครับ 7 วันครั้ง 5 วันครั้งก็ได้ ซึ่งประโยชน์ของจุลินทรีย์ผงนี้เขาก็จะ มีประโยชน์ในแง่ของการกระตุ้นระบบรากคุ้มครองราก และก็ไม่ทำให้รากเปื่อยโคนเปื่อย อันต่อมาก็คือนี่ครับน้ำหมักรวมนะครับ ในถังนี้ น้ำแค่นี้เราก็จะใส่น้ำหมักรวม ประมาณเท่านี้นะครับ ประมาณครึ่งแก้วนี่ประมาณเท่านี้ นิดหนึ่งก็ได้นะครับ 7-8 ช้อนประมาณนี้ และตัวต่อมาก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ก็เก่งในทางกระตุ้นระบบรากเช่นกัน เราก็ใส่ไปเท่านี้นะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเอาน้ำ ตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะใช้มือคนเลย นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการรดได้เลยนะครับ รดไปทุกวันได้เลยครับ ทุกวันที่เราทำการรด ถ้าเราผสมในอัตราที่บางๆอย่างนี้นี่เราสามารถรดได้ทุกวันเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำการรดเสร็จแล้วนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ อากาศแห้งแล้งมากนะครับ เราจะเอาสแลนนี่นะครับ มาห่ม มาห่อไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้รากที่อยู่มาด้านนี้นะครับ ปกติแล้วรากเขาจะแผ่ลงมาก้นถุง รากตรงนี้ถ้าหากว่าถูกแดดแล้วรากตรงนี้ก็จะไม่เกรียม ถ้ารากตรงนี้ไม่เกรียมจะทำให้ใบเหลืองนะครับ ใบร่วง เพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งเราก็เอานี่แหละครับสแลนมาห่มไว้ หรือถ้าจะให้ดีเอาฟางมาคลุมไว้ก็ดี เราจะอนุบาลไว้เพื่อให้ต้นเขาแข็งแรงก่อนถึงจะเอาไปปลูก ช่วงจังหวะที่ปลูกนั้นมาดูลักษณะ ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าใบเขาแก่ถึงขนาดนี้นี่เราเอาลงปลูกได้เลย ตัดรากขดแล้วก็ปลูกได้เลย แต่ว่าช่วงที่เขากำลังแตกยอดอ่อนออกมานี่คือรากเขากำลังออกมา ช่วงนั้นเราไม่แนะนำว่าอย่าเพิ่งเอาลงปลูก เพราะว่าเราจะต้องได้ตัดรากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ระยะใบแก่ขนาดนี้นำลงปลูกได้เลย แต่เราจะอนุบาลไว้ก่อน โอเคนะครับ สวัสดีครับ